เอาหมากสีดาน้อยมาบวชว่ะ ฮะ หมากสีดาน้อยมาบวชเนรเว้ย เออเอาวางเลยวางเลยวางเลย แล้วไม่แหละหมากสีดาน้อยเฮ้ย มาบวชเนรกับหลวงปู่เว้ย เดี๋ยวจะได้เดินตามรอยหลวงปู่ปัญญาเลยเว้ย วันนี้ วันที่สิบแปดสิงหาคม เป็นวันครบรอบ การละสังขารของหลวงพ่อปัญญา ครบยี่สิบปีแป๊บเดียวรู้สึกว่าเร็วเหลือเกิน เออรู้สึกยังเออยังสภาพที่ว่างานหลวงหลวงปู่ปัญญาเนี่ย ยังอยู่ในความรู้สึกว่ามันเร็วๆนี้นะ เนี่ยนะ ตอนที่หลวงปู่ปัญญามาทำเมนทำเตาอันนี้เนี่ยนะ ยังมีความรู้สึกว่าเออมันยัง ยังไม่น่าถึงยี่สิบปีมันยี่สิบปีเลยนะ วันเวลามันผ่านไปปั๊บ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 นี่แหละท่านจึงไม่ให้ประมาทนอนใจในชีวิตของเรา แต่ละท่านแต่ละคนเพราะมันหมดไปหมดไปมันไม่ได้เยอะขึ้นนะ ชีวิตของบัวเราอายุของบัวเรามันหมดไปหมดไปหมดไปนะมันไม่ใช่มากขึ้นมากขึ้นนะ เขาให้มาธรรมชาติเขาให้มาเกิดมาแล้วก็ให้มาแปดสิบปีเก้าสิบปีร้อยปีตอนนี้มันหมดไปแล้วมันหมดไปเท่าไหร่เท่าไหร่ เหมือนตะวันที่มันขึ้นมาตอนเช้าอ่ะตะวันมันขึ้นมาแล้วมันจะไปไหนมันก็ค่อยไปเรื่อยเรื่อยไปถึงเที่ยงไปถึงบ่ายไปถึงค่ำ มันจะกลับมามันจะไม่ไม่มีโอกาสที่จะมาเช้ามาสายอีกแหละมันไปหาค่ำอย่างเดียวเท่านั้นแหละใช่ไหม ชีวิตของพวกเราเหมือนกันพอเกิดมาแหละจากจากเด็กเล็กมันก็เป็นหนุ่มเป็นสาวจากหนุ่มจากสาวก็ไปเป็นเอ่อเป็นวัยชะกันอยู่วัยชะกันก็ไปวัยแก่เฒ่า มันจะย้อนกลับมาอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวไม่ได้แล้ว มันมีแต่ไปสู่ กองฟืนกองไฟเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าชีวิตนั้นไม่ควรประมาท วันที่สิบแปดสิงหาครบรอบยี่สิบปีในการละสังขารของหลวงปู่ปัญญา เราสิขอถวายปัจจัยเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพื่อวิทยุเสียงธรรมเพื่อบูชาคุณธรรมของหลวงพ่อปัญญา อันนี้ก็น่าอนุโมทนาด้วยที่คณะศิษยานุศิษย์ยังไม่ได้ลืมเลือนในองค์หลวงปู่ปัญญาเลยยังได้แสดงออกมาถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อองค์หลวงหลวงตาเอาต่อจากนี้ไปคณะสงฆ์จะได้ทักขิณานุปทานมาติกาบางสกุลกันต่อไปเด้อ ขันธมยังบุทธัสสะภะคะวะโตบุปภาคณมะการังการโรมะเส ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ หันดมยังธัมมสังขีนิมาติกาปะทังพนามะเส ธัมมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธัมมา โสขายาเวทนายาสัมปยุตตาธัมมาทุกขายาเวทนายาสัมปยุตตาธัมมาอดุขมาสุยาเวทนายาสัมปยุตตาธัมมา วิปากาธัมมาวิปากาธัมมาธัมมาเนววิปากานาวิปากาธัมมาธัมมา โอปาดิโนปาดานิยธัมมาอนุปาดิโนปาดานิยธัมมาอนุปาดินานุปาดานิยธัมมา สังเกเรธาสังเกเลสิกาธัมมาอะสังเกเรธาสังเกเลสิกาธัมมาอะสังเกเรธาสังเกเลสิกาธัมมา สาวิตกสวิจารธัมมาอวิตกวิจารมตาธัมมาอวิตกวิจารธัมมา ปิติสหคตาธัมมาสุขสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมา ดาสเนนะปะหะตบาธัมมาภาวนายะปะหะตบาธัมมาเนวดัสเนนะนะวนายะปะหะตบาธัมมา ดาสเนนะปะหะตบะเหตุกาธัมมาภาวนายะปะหะตบะเหตุกาธัมมาเนวดัสเนนะนะวนายะปะหะตบะเหตุกาธัมมา อาจยากามิโนธัมมาอปัจจยากามิโนธัมมาเนวจยากามิโนนาปัจจยากามิโนธัมมา เสขาธัมมาอาเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมา ปาริตาธัมมามหาคาตาธัมมาอัปปมานาธัมมา ตลมนาธัมมามหาคาตารมนาธัมมาอัปปมานา รมนาธัมมา เฮนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา นิยตาธัมมาอนิยตาธัมมา ลัมมานาธัมมามาเขเหตุกาธัมมามาคติปฏิโนธัมมา โอปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมา อาติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมา อาติตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุปันนารมนาธัมมา อาชตาธัมมาปหิตาธัมมาอาชตาปหิตาธัมมา อาชตารมนาธัมมาปหิทารมนาธัมมาอาชตาปหิทารมนาธัมมา สานิทัสนาสปฏิฆาธัมมาอานิทัสนาสปฏิฆาธัมมาอานิทัสนาปฏิฆาธัมมา เหตุปัจจโย อารมณปัจจโย อาติปฏิปัจจโย อาดันตารปัจจโย สามานันตารปัจจโย สาหาชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย ทยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปาชาต ปัจจโย อาเสวนาปัจจโย กามปัจจโย วิ ปัจจโย อินทริยปัจจโย ชานะปัจจโย มาคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย เวปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิขาตาปัจจโย อาวิขาตาปัจจโย อนิจจาวตสังขารังอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิโรชันติ เตสังโวปัสโมสุโข สัมเบสตามารันติจา มาริสุจามาริสเล ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเมเอกาสังสโย อ่าวันนี้ก็นับว่า เป็นวันสำคัญ ของพวกเราชาววัดป่าบ้านตาดซึ่งเป็นวันครบรอบการละสังขารขององค์หลวงปู่ปัญญา ซึ่งท่าน เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ประจำที่วัดป่า บ้านตาดเราตลอด นับตั้งแต่ท่านได้ อุปสมบทได้ญัตติเป็นธรรมยุต คือในเบื้องต้นการบวชของท่าน ท่านก็ได้บวชในฝ่ายมหานิกายที่วัดปากน้ำภาษีเจริญขึ้นมาซะก่อน จากนั้นด้วยบุญวาสนา พาไปก็ไปพบ องค์หลวงตา ก็มีความศรัทธาเลื่อมใสเคารพในองค์หลวงตา จึงได้ขอมาอยู่กับหลวงตาได้มาญัตติ เป็นคณะธรรมยุต จึงได้เข้ามาอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตของท่าน และในช่วงที่หลวงปู่ปัญญาท่านอยู่วัดป่าบ้านตาด ท่านได้สร้างคุณูปการมากมาย ให้แก่วัดป่าบ้านตาดให้แก่คณะศิษยานุศิษย์ ธรรมะขององค์หลวงตา ที่กระจายไปทั่ว ทั่วโลกก็ว่าได้ที่ทำให้พวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ได้ยินข้ออรรถข้อธรรม จากองค์หลวงตา ก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากองค์หลวงปู่ปัญญาเป็นส่วนมาก ที่ท่านได้บันทึกเสียงไว้ ซึ่งในยุคในสมัยนั้น การบันทึกเสียงก็องค์หลวงตา ท่านยังไม่ได้อนุญาต อย่างเปิดเผย หรืออย่างเป็นอิสระ ก็ต้องได้แอบได้ซุกซ่อน ในการอัด บันทึกเสียงขององค์หลวงตา หลวงปู่ปัญญานี่แหละเป็นผู้บันทึก โดยการเอาเครื่องเทปใส่ในย่ามไว้ แล้วก็ขณะที่หลวงตา ประชุมคณะสงฆ์ มาเทศแสดงธรรมอยู่ท่านก็จะเอาย่ามไว้อยู่ข้างหลังท่าน ก็บันทึกเสียง แสดงธรรมขององค์หลวงตา เพราะในยุคสมัยนั้นองค์หลวงตา ท่านมีแนวคิดว่าการแสดงธรรมของท่าน ในหมู่คณะศิษยานุศิษย์ ในหมู่คณะสงฆ์ ท่านแสดงแบบเปิดเผย ทุกซอกทุกมุม ไม่มีการปิดบังลี้ลับแม้แต่นิดเดียว แต่เมื่อธรรมะทั้งหลายเหล่านั้นถ้าแต่ออกกระจายไปสู่ข้างนอก บุคคลที่ ไม่ปฏิบัติธรรมไม่สนใจใส่ใจในธรรมะ เขาก็อาจจะประมาท ในธรรม ที่หลวงตาท่านแสดงออกไป หรือประมาทว่าหลวงตาโอ้อวด แสดงอวดอวดอุตริมนุสธรรม ก็จะเป็นบาปเป็นกรรม อย่างยิ่งต่อบุคคลผู้นั้น เพราะนั้นองค์หลวงตา ท่านจึงเบื้องต้นนั้นท่านจึงไม่ปรารถนาให้ธรรมะนั้น กระจายออกไป ข้างนอก ท่านจึงแสดงอย่างเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างต่อคณะศิษยานุศิษย์ ในขณะที่ท่านอบรมธรรมะบนศาลา ข้างในกำแพงคือศาลาเก่า แต่ที่ธรรมะทั้งหลายเหล่านั้นได้กระจายออกมา เป็นคุณเป็นประโยชน์จนทุกวันนี้ก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาส่วนมากเกิดขึ้นมาจากองค์หลวงปู่ปัญญานี่เอง ที่ได้บันทึกเสียงไว้ เพราะฉะนั้นองค์หลวงปู่ปัญญา จึงมีคุณูปการ ในด้านการให้ธรรมะ ต่อคณะศิษยานุศิษย์อย่างยิ่งใหญ่อย่างมากมาย ลององค์ลองลงมาจากองค์หลวงตาก็ว่าได้เพราะเป็นผู้เผยแผ่ธรรมะที่องค์หลวงตาแสดงออกไปสู่มหาชนทั่วไป เพราะถ้าไม่มีองค์หลวงปู่ปัญญาเป็นผู้ แอบบันทึกเสียงไว้ ธรรมะที่องค์หลวงตาแสดงไปก็คงจะ ล่องลอยไปบนอากาศ แม้จะสถิตฝังอยู่ในหัวจิตหัวใจของศิษยานุศิษย์ ก็อยู่ในกลุ่ม น้อยๆเท่านั้นเอง ไม่กระจายออกไป เป็นวงกว้างอย่างทุกวันนี้ เพราะนั้นการที่คณะศิษยานุศิษย์ พี่มีความเคารพเลื่อมใสอยู่ในองค์หลวงปู่ปัญญา พอถึงวาระครบรอบการละสังขารของหลวงปู่ปัญญาอย่างนี้ ก็ได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที น้อมรำลึกถึงคุณูปการขององค์หลวงปู่ปัญญา สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นการแสดงออกถึง ความเป็น คนดี มีความเคารพ ในองค์หลวงปู่ปัญญาอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นองค์หลวงปู่ปัญญาทราบด้วยญาณวิถีใดก็ตาม ท่านจะปลื้มปิติภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้เกี่ยวข้อง แนะนำสั่งสอน หรือชักนำหรือเป็นแบบอย่าง ให้แก่พวกเราเหล่าศิษยานุศิษย์ในด้านฝ่ายธรรมะ อย่างแท้จริง เพราะแม้ท่านจากไปยาวนานถึงยี่สิบปี แต่ก็ยังสถิตอยู่ในหัวจิตหัวใจของ พวกเรา ชาววัดป่าบ้านตาด ในหมู่คณะศิษยานุศิษย์ อย่างไม่ได้จืดจางไปเลย และถ้าให้ยิ่งประเสริฐ เหนือขึ้นไปอีก ก็ให้พวกเรา ชาวคณะวัดป่าบ้านตาดคณะศิษยานุศิษย์ผู้ที่มีความเคารพเลื่อมใส ในองค์หลวงปู่ปัญญานั้น ให้ระลึกอยู่เสมอว่า ธรรมะที่องค์หลวงปู่ปัญญาท่านได้บันทึก แล้วก็กระจายออกไป ในหมู่มหาชนทั่วไป จากการที่องค์หลวงตาได้แสดง ในหมู่คณะสงฆ์นั้น เป็นข้อปฏิบัติ เป็นหัวใจของการปฏิบัติอย่างแท้จริง พวกเราทุกท่านทุกคนควรอย่างยิ่งที่จะน้อมนำเอาหลักธรรมทั้งหลายเหล่านั้น ไปประพฤติปฏิบัติ สมกับที่องค์หลวงตาได้ทุ่มเท ในการแสดงธรรม แล้วองค์หลวงปู่ปัญญา ท่านได้ภาคเพียรในการบันทึกเสียง เพื่อเผยแผ่ออกมาในหมู่พวกเราในหมู่มหาชน ทั่วไป จึงสมกับว่าที่ท่านได้บันทึกหรือได้แสดงธรรมมานั้น ก็ล้วนแต่ปรารถนาให้พวกเราทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังข้ออรรถข้อธรรมทั้งหลายเหล่านั้น แล้วน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ เพราะมีวิธีเดียว ที่ธรรมะทั้งหลายเหล่านั้น จะสามารถเข้าไปสู่จิตสู่ใจของเราไปชำระจิตใจของเรา ให้เบาบางจาก ความเศร้าหมองเบาบางจากกิเลสทั้งหลาย ที่สิงรากลึกอยู่ภายในจิตในใจของเราให้เบาบางจนกระทั่งถึงหลุด พังทลายออกไปจากจิตจากใจของเรา ยกจิตยกใจของเราขึ้นมาสู่ความพ้นทุกข์ เป็นอิสระ ต่ออำนาจ ของกิเลสที่ทับถมควบคุมเรามาหลายภพหลายชาติ นี่แหละเป็นความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆองค์ ที่ได้แสดงธรรมต่อคณะศิษยานุศิษย์ เพราะฉะนั้นหากแม้พวกเรา ทุกท่านทุกคนน้อมนำเอาธรรมทั้งหลายเหล่านั้น มาประพฤติปฏิบัติแล้ว เชื่อเถอะว่าบารมีธรรมขององค์หลวงตา บารมีธรรมของหลวงปู่ปัญญา ย่อมคุ้มครอง ปกปักรักษา คณะศิษยานุศิษย์ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง และก็หนุนนำนำพา ให้คณะคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ที่น้อมนำเอาธรรมทั้งหลายเหล่านั้นมาประพฤติปฏิบัติ ไปสู่ความเจริญในธรรม จนถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนอย่างแน่นอนไม่เป็นที่สงสัยเลยก็ขอพวกเราทุกท่านทุกคนน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีด้วยการปฏิบัติบูชา องค์หลวงปู่ปัญญาด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ อารับพรรับพรตั้งใจรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เตโย วิวัจจันตุสัมภโล เวนัสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน ใจตาร ธรรมา ตันติอายุวันโน สุขัง ภารังอายัญจะโคดาขินาดินา สังฆามิสปฏิทิตา เดคารตังหิตายาสาทานาโสปกปติ โส ยาติธัมโมจายันติดัสสิโต เปตานาปูชาจักตาอุราราม ภารัญจาภิโคนามนนปฏินังตมเหหิปุญญังปัสสุตังอานันปกันติภวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สามภาบุทธานุภาเวปนายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวปนายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวทนาย สทาโสติ ภาวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกัน ดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อแบ่ง เอาทานอาหารซะก่อนเอ้ยหมากสีดาน้อยเว้ยนี่นี่นี่อะไรนี่นี่เอาหมากสีดาน้อยโลเนี่ยเห็นไหมล่ะ เอาเฮ้ย เดี๋ยวมาบวชเณรน้อยด้วย รู้ไหมล่ะหมากสีดาน้อย เดี๋ยวมาบวชเณรน้อยกับหลวงปู่แล้วเว้ย เอาจัดอาหารทานกันเลย